ส่วนที่สำคัญที่สุดของอาคารคือเสาเข็ม เพราะเป็นส่วนที่แบกรับน้ำหนักอาคารเพื่อถ่ายลงสู่ชั้นดินอย่างปลอดภัย เสาเข็ม Helical Pile คือนวัตกรรมทางวิศวกรรมของงานฐานราก เป็นทางเลือกในการสร้างบ้านและอาคารในสภาวะที่มีข้อจำกัด ทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมและกำลังรับน้ำหนัก บริษัท Helical Pile Thailand เป็นบริษัทที่นำนวัตกรรมเสาเข็ม Helical Pile ที่ใช้กันแพร่หลายในยุโรปและสหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้ในประเทศไทย โดยได้ทำการวิจัยและพัฒนาร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาวิศวกรรมปฐพีและฐานราก คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับชั้นดินในประเทศไทย ทำให้สามารถมั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพว่าฐานรากของสิ่งปลูกสร้างจะมีความแข็งแรง ปลอดภัย ได้มาตรฐาน โดยเสาเข็ม Helical Pile สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อย ตันต่อต้น ในขณะที่เกิดผลกระทบด้านเสียงและแรงสั่นสะเทือนขณะติดตั้งน้อยมาก นอกจากนั้นยังสามารถก่อสร้างได้รวดเร็วถึงวันละ หกถึงแปด ต้นในชั้นดินกรุงเทพ ทั้งนี้ด้วยระบบเกลียวแบบเฮลิกซ์คือเคล็ดลับในการเจาะทะลวง แต่กลับทำให้เกิดการรบกวนชั้นดินน้อย ทำให้สามารถติดตั้งได้ลึกกว่า สามสิบ เมตร ทำให้มั่นใจได้เรื่องความสามารถในการรับน้ำหนัก นอกจากนั้นตัวเสาเข็มยังไม่มีปัญหาสนิม เพราะทำจากเหล็กหนาเคลือบสารป้องกันอย่างดี Helical Pile จึงเหมาะกับงานก่อสร้างอาคารที่รับน้ำหนักมาก หรือการก่อสร้างในพื้นที่จำกัด รวมถึงพื้นที่เสี่ยงต่อการก่อสร้างที่มีผลกระทบต่อพื้นที่ข้างเคียง ด้วยประสิทธิภาพการติดตั้งที่รวดเร็ว ทำให้ Helical Pile ตอบโจทย์ในขั้นตอนการวางแผนเพื่อการลดต้นทุนค่าใช้จ่าย และการควบคุมเวลาที่แม่นยำ นี่คือเสาเข็มสมัยใหม่ เป็นนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่สำคัญที่เข้ามาปฏิวัติวงการฐานรากในประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมที่ดีกว่า